ส้มโอนี่หว่า ส้มโอขี้ดื้อนี่หว่า ไหนดู <laughs> ส้มโอคิดถึงพ่อ โอ้ ดู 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 คิดถึงน่าดูเลย ไหนดู ไหนดู ส้มโอมา โอ้ คิดถึงมาลูก ส้มโอนี่หว่า ส้มโอนี่หว่า ส้มโอขี้ดื้อครับ ไหนดู ทำเริ่ม เริ่ม เริ่มดูส้มโอก่อน ส้มโอนะ อย่ากวนส้มโอ <laughs> มีหมาขี้อิจฉาเยอะครับ ดู ดู ส้มโอขี้ดื้อ ส้มโอขี้ดื้อ ส้มโอโดนรุมแล้ว ส้มโอโดนรุมแล้ว ส้มโอนี่หว่า <laughs> ส้มโอนี่หว่า พรุ่งนี้จะพาส้มโอไปเที่ยว เที่ยวเมืองแค่หน่อย ส้มโอขี้ดื้อ ส้มโอขี้ดื้อเปล่า ไหนดู ส้มโอดื้อหรือเปล่าลูก ไหนดู แง่ แง่ ส้มโอโมโห อีก ใครกัด ตัวนี้อ่ะ เอามา เฮ้ย เอาคืนซะเลยเนาะ หนูเอาคืนซะเลยเนาะ ส้มโอเนาะ เนาะ ส้มโอเนาะ โอ้ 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 ส้มโอมานี่ ส้มโอมา ส้มโอมานี่ ว้า ส้มโอโดนรุม ส้มโอโดนรุม <laughs> ส้มโอโดนรุมครับ ส้มโอโดนรุม เอาแล้ว ส้มโอไม่ยอม <laughs> ส้มโอไม่ยอม <laughs> ส้มโอโดนรุมแล้ว ส้มโอโดนรุมแล้ว เอาแล้ว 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 โอ้ ไม่ยอม ตัวใหญ่ครับ โดนรุม เอาแล้วครับ เอา เฮ้ย เอาจริง โมโห โมโหแล้ว อย่าเล่นนะ เฮ้ย เล่นกันเอง เราเล่นกันเองละ <laughs> โมโหลูก เออ ไอ้ตัวนี้ เล่นกันแรงแท้ อิจฉาละลูก อิจฉาบ่ อิจฉาส้มโอนะ ส้มโอไม่ยอม เอา เล่นกันแรงแล้ว เอา เอา เล่นกันแรงแท้หนู เล่นกันแรงแท้ ฮะ เล่นกันแรงแท้ อ่ะ เชิญ เชิญลูกค้า เชิญ เชิญ เอาโลด เออ ส้มโอไม่ยอมครับ ขี้เหร่เลยเนาะ หยอกกันแรงเนาะ เล่นกันทั้งวัน เล่นกันแรงนะครับ ส้มโอเก่งกว่า ส้มโอตัวใหญ่กว่าครับ ส้มโอตัวใหญ่กว่า ส้มโอไม่ยอม ส้มโอไม่ยอม โอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งแรง เอาแล้ว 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 เอาจริงแล้ว มา ส้มโอ มา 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 เฟืองไม่ยอมบ่ อ้าว หายเฉยเลย เฮ้ย ส้มโอโมโห เฮ้ย เออ เล่นกันอะไร เอามา มาแล้วก็เก่งแล้ว